เพราะฉะนั้นสิ่งที่วัฒนชีวาไปทำคืออะไรบ้างคือการชะลอวัย นะคะ คือการหยุดแก่หยุดการเสื่อมถอยของร่างกายย้อนวัยก็คือการที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยอ่อนเยาว์ขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ วัฒนชีวาทำให้ชะลอวัยย้อนวัยที่ระดับโครโมโซมเลยทีเดียวเพราะอะไรเพราะเราไปชะลอวัยด้วยการที่ทำให้เทโลเมียร์เนี่ยสั้นช้าลงก็เราก็จะแก่ช้าลง แต่ถ้าขณะเดียวกันเราเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้แน่นอนมันก็ทำให้ร่างกายเราย้อนวัยได้หนุ่มสาวขึ้นนะคะเราดูได้จากอะไรบ้างผิวหนังริ้วรอยเส้นผมเล็บพวกนี้ค่ะมีการผลัดเปลี่ยนเนื้อเยื่ออยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าหนุ่มสาวขึ้นได้สามสิ่งพวกนี้ก็จะต้องผลัดเปลี่ยนเร็วขึ้น ขณะเดียวกันพอผ่านไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ย ความแข็งแรงของร่างกายก็จะมานะคะความจำสมาธิก็จะดีขึ้นความกระตือรือร้นความสดชื่นก็จะมาตามมานะคะแล้วถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือไปวัดความยาวของเทโลเมียร์ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวที่เราสามารถใช้ประเมินได้ว่าเราหนุ่มสาวขึ้นหรือยังนะคะ